Nee, aber das löst ja das
มื้อนี้แบบ ฉันก็แบบบ่มีหยังหลาย ฉันอยากสิฝากไปฮอดซุมหมู่แบบเขมร ที่เขามาแบบทำงานอยู่ในไทย แล้วแบบมาประท้วง อยากมีแบบสิทธิ์มีเสียงเท่าคนไทย ฉันอยากสิถามว่า สูเป็นบ้าติ สูเอาความคิดจากไสมาคิด ไปหาประท้วง บ่อยากให้คนไทยเอิ้นเจ้าของว่าต่างด้าว มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหลาย กูสิฮาก มึงฮู้บ่ คนไทยไปทำงานอยู่เกาหลงเกาหลี ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เขาก็เอิ้นคนไทยว่าต่างด้าวคือกัน หรือว่าประเทศเกาหลีเขาก็เอิ้นคนไทยว่าผีน้อย คนไทยเขาก็ยังบ่ได้คิดหยังหลายเลย เขมรเอ้ย หรือว่าสูสิเอิ้นคนไทยว่าเสี้ยม สิเอิ้นว่าจั่งใด คนไทยเขาก็บ่ได้คิดหยัง เพราะว่าเขาบ่ได้ลืมกำพืดเจ้าของ อย่างสูซุมหมู่เขมร มาหาอยู่ทำกินทำแดกอยู่ในประเทศไทย ก็ยังสิมาก่อม็อบประท้วง ให้รัฐบาลไทย ให้ตำรวจไทยเดือดร้อน ซุมหมู่ที่แบบบ่ฮู้จักบุญคุณจั่งซี้ อยากให้ตำรวจจับส่งมันกลับประเทศเขมรให้มันหมดๆ อย่าเอามันไว้ อย่าเอามันอยู่ไทย ซุมหมู่เขมร แล้วก็บ่ต้องย้านว่าแรงงานสิขาด เพราะว่าตอนนี้ คนลาวพยายามที่สิเฮ็ดพาสปอร์ตเข้ามาประเทศไทยหลาย อย่าไปงึดกับซุมหมู่เขมร ฮับคนลาวเข้ามาทำงานก่อน พอฮับคนลาวเข้ามาทำงาน ถ้าคนลาวมันเปลี่ยนนิสัยมันได้ ถ้ามันดี ถ้ามันรู้จักให้เกียรติคนไทย โอเค ก็ให้มันทำงานต่อไป ถ้ามันแบบลอบกัดคือเขมร เฮาก็ถีบมันออก เอาแรงงานพม่าเข้ามาแทน บ่อึด เว้าไปเว้ามาแบบ กูกะสูนกับซุมหมู่เขมร บ่ฮู้จักบุญคุณ มาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศเขาแล้ว ก็ยังสิออกมาเว้า บางคนก็ออกมาเว้าว่า เจ้าของมีบุญคุณกับประเทศไทย เจ้าของเข้ามาเฮ็ดถนนให้คนไทยได้ใช้ มึงเอาสมองส่วนใดคิดสาว ฮะเขมร มึงเข้ามา คนไทยเขาก็เอาเงินจ้างมึงเฮ็ดงาน เขาบ่ได้ไปยกขันห้าขอร้องมึงมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทย ถ้ามึงบ่พอใจนะ go home เขมร go home กลับบ้านไปนะเขมร เข้าใจบ่ ซุมหมู่ใดที่แบบบ่ฮู้จักบุญคุณของประเทศไทยน่ะ go home นะเขมร กลับบ้านไปค่ะ อันนี้อันที่อันฉันออกมาเว้าน่ะ ฉันบ่ได้รวมกับซุมหมู่อันแบบเขมรนิสัยดีๆ เด้ เขมรซุมหมู่นิสัยดีๆ ฉันก็แบบบ่อยากให้เขากลับ ฉันก็บ่อยากให้เขามายุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องหยังนำ แต่ว่าแบบซุมหมู่เขมรซุมหมู่ใดแบบที่นิสัยแบบบ่ดี บ่ฮู้จักบุญคุณของประเทศไทย บ่ฮู้จักบุญคุณของเจ้านาย go home ค่ะ กลับบ้านไปแล้วก็ไปประท้วงให้รัฐบาลมึงขึ้นค่าแรงเดือนละหมื่นส่ำประเทศไทย ไปประท้วง กูอยากสิฮู้ว่าสูสิกล้าไปประท้วงบ่ ประเทศเจ้าของคักๆ น่ะ บ่แม่นว่าเข้ามาอยู่ประเทศไทยแล้วมาประท้วงอยู่ในประเทศไทย เห็นว่าประเทศไทยคนไทยใจดี หาเฮ็ดไปทั่วไปทีป ถ้าบ่พอใจ go home ค่ะ เขมร go home โอเคเนาะ โย